ช่วงนี้นำคุณผู้ชมค่ะไปดูภาพบรรยากาศสุดมันในงาน Central Phuket International Countdown 2024 ที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งจัดขึ้นเป็นคืนที่ 3 ค่ะ บรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะสำหรับงาน Central Phuket International Countdown 2024 ซึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตร่วมกับบริษัท Big Island Show จำกัด จัดขึ้น 5 วัน 5 คืน ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา ไปจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 ณ เซ็นทรัลฟลอเรสตาซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นวันที่ 3 ของการจัดงานค่ะ ต้องบอกว่าบรรยากาศภายในงานนะคะ มันสุดเหวี่ยงเลยค่ะ กรี๊ดกันสุดเสียงกันทั้งงานกับวง Instinct ค่ะ และที่พลาดไม่ได้นะคะ คือคืนนี้ค่ะ คืนเขาดาว 31 ธันวาคม 2566 กับพลุเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่ 5,000 ลูกค่ะ ต่อเนื่องจนถึง 10 นาทีค่ะ เป็นการตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของการเป็นแลนด์มาร์คงานเขาดาวที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ต และพบกับกองทัพศิลปินชื่อดัง มันไปกับ International DJ บรรยากาศงาน EDM ระดับโลก มันยาวๆต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่พลาดยังมีเวลาอีก 2 คืนค่ะ สามารถไปร่วมสนุกกับงาน Central Phuket International Countdown 2024 ได้ที่เซ็นทรัลฟอเรสตาค่ะ บรรยากาศก็สุดมันเลยค่ะ ดูบรรยากาศทุกทีเลยค่ะ